คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นการ
ครับ
discredit กันเองในวงการตำรวจไหมคะ
มันเป็นสองอย่างฮะหนึ่งก็มาเข้าเท้าเขาเองอ่ะบิ๊กโจ๊กไปเข้าเท้าเขาอันดับแรก เขาก็ได้มีโอกาสได้สางแค้นกรณีแรกนะ
ค่ะ
กรณีที่สองก็คือมันมีหลักฐานพอมีมูลที่เขาจะไปแจ้งความได้มันมันเข้าสองอย่างครับ
อืม
อืม
สองอย่างเลยครับ
ครับ
สางแค้นด้วยพยานหลักฐานก็พอไปได้ด้วยก็
อืม
ครับ
เลยโดนดำเนินคดีนะครับแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับ
อืม เหรอ
อ่าทนายเดชาครับแล้วยังไงครับตอนนี้คือตำรวจเขามีปัญหากันภายในอะครับ
โอ้ยเขามีกันทั้งภายในทั้งภายนอกมีอยู่แล้วมันคนละขั้ว
อืม
ขั้วพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่มีอำนาจในปัจจุบันกับชั่ว ขั้วของบิ๊กโจ๊กมันคนละขั้วอยู่แล้วใครก็รู้ครับเขา
อ่า
เอ๊ะแต่
รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ
แต่คุณทนายเดชาคะถ้าอย่างบิ๊กโจ๊กนี่ถ้าหลักฐานไม่แน่นนี่คือใครจะกล้าแจ้งข้อกล่าวหาคะอย่างนี้มันมี
ก็ใช่ดิครับทั้งอัยการทั้งตำรวจเขาก็พูดแบบเนี้ยผม
อ่า ค่ะ
อืม
ไปนั่งทานไวน์ที่ไหนแล้วเขาก็บอกเนี่ยมันต้องมีมูลมีอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่มีมูลไม่มีใครก็กล้าจะไปแจ้งความดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
หนึ่ง หนึ่งสี่เก้ากับคุณโจ๊กหรอกนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
มันต้องมีมูลนะครับ
และ แล้วตัวทนายเดชาเองคิดว่าเรื่องนี้มีมูลไหมคะ
มีครับมีมูลครับนะเพราะว่าฟังจากเขาแถลงข่าวเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วมันมีมันมีตัวบิ๊กโจ๊กมีลูกน้องบิ๊กโจ๊กแปดคนไปดูแลบัญชีม้านะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็บัญชีม้าโอนเงินไปให้กับ
อืม
คนในครอบครัวบิ๊กโจ๊กนะ
อืม
หลายครั้งหลายหนเขาก็เลย มองว่าพฤติการดังกล่าวเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังก็ประเด็นมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะทนายทนาย
มีแค่นี้เองครับ
ทนายพูดอย่างนี้ไม่กลัวบิ๊กโจ๊กเขาฟ้องเหรอเขาบอกนะเขาจะฟ้องให้หมดเลยนะ
ไม่กลัวอะไรก็ฟ้องกันเลยครับนะนะนะครับอันนี้เป็นอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเขาแถลงข่าวเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
ฮะ อ่
ครับ
มีบิ๊กโจ๊กมีลูกน้องบิ๊กโจ๊กลูกน้องบิ๊กโจ๊กก็โดนจับเรื่องคดีพนันออนไลน์แล้วก็มีบัญชี
า
อืม
ม้าบัญชีม้าก็มาจากพนันออนไลน์และเสร็จแล้ว
ครับ อืม
อืม
ก็ เงินในบัญชีพนันออนไลน์ก็ไปอยู่กับวงศาคณาญาติของบิ๊กโจ๊ก
ครับ
นะนะครับเนี่ยแหละเขาใช้เป็นเหตุในการที่ไปแจ้งความกับ
น่า
ค่ะ
พนักงานสอบสวนมีอยู่แค่นี้ครับ
แต่แต่ในคดีนี้บิ๊กโจ๊กเขาก็พูดไว้นะคะพูดชัดเลยนะว่าต้องเป็นปปชจัดการเท่านั้นอย่าดูหมิ่นการทำงานของปปช
อืม
ทนายเดชาคิดว่ามีสิทธิ์ไหมคะ
อ่า ก็ก็ก็สิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการต่อสู้คดีแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดถึงกระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐานเขามีเส้นทางเงินนะจาก
อืม
บัญชีม้า
อืม
ซึ่งมีลูกน้องบิ๊กโจ๊กดูแลและมันไปเข้ากับวงศาคณาญาตินะของบิ๊กโจ๊กเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลพวกนี้เส้นทางเงินพวกนี้ไปแจ้งความ
อืม
อ่า
นะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
หนึ่งสี่เก้าส่วนกระบวนการที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นหน้าที่ของปปชหรืออะไรต่างๆนะเป็นแง่ของหลักการแต่ตำรวจก็มีสิทธิ์ในการรับรับแจ้งความแล้วก็
อ่า
ค่ะ
อ่า
ส่งเรื่องไปที่ปปชตอนนี้เรื่องก็อยู่ปปช
ค่ะ
ส่วนปปชจะชี้มูลหรือจะส่งกลับมาให้ตำรวจนั้นก็เป็นกระบวนการใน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 ภายหลังครับ
แล้ว
อ่
ครับ
ถ้าต่อจากนี้บิ๊กเต่าจะจัดการเองนี่เป็นไปได้ไหมคะ
า
เออคือคือผมก็ดูนะบิ๊กเต่าแกก็ออกนอกหน้าจนเกินไปนะคือเหมือนกับว่า
อืม
อยากจะให้ส่งให้มามาเชื่อนะแกก็เตรียมเขียงเตรียมมีดไปเรียบร้อยแล้ว
อ่
อ่า
อะนะถ้ากลับ
า
อืม
มาก็เข้าทางกูอะแล้วเดี๋ยวกูจะจัดให้เพิ่มอีกก็คือข้อหา
อ่า
ฝนมีดรอแล้วอย่างเงี้ยค่ะฝนมีดรออย่าง
ฟอกเงิน
อืม
ฮะ
เงี้ยเหรอฮะฝนมีดรอเลยเหรอคะ
เขาเขาเขาเขียงทั้งเขียงทั้งมีดเนี่ยรอไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ่
อืม
โอ้ย
า
นะใครๆก็รู้ว่าสองคนนี้ไม่ถูกกัน
ครับ
อ่าแล้วถ้าบิ๊กโจ๊ก
นะครับเขารู้กันอยู่แล้วเขาก็ขอความเมตตาจากปปชช่วยส่งให้ผมหน่อย
ค่ะ
อืม
ผมรับมีดรอแล้วเขียงเขิงพร้อมสับแล้ว
อ่า
ครับทนายแล้วถ้าบิ๊กโจ๊ก
นี่
ครับ
ก็ผิดจริงเนี่ยบิ๊กบิ๊กโจ๊กจะโดนโทษอะไรบ้างครับ
มันมากทนายมัน
ก็ก็ตอนนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยถือเป็นผู้บริสุทธิ์เขายังไม่โดนแจ้งข้อกล่าวหา
อ่ายังไม่ผิดยังไม่ผิด
ครับ
แต่โดนแจ้งความแล้วนะครับเพราะนั้นถ้าบิ๊กโจ๊กผิดเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ผิดวินัยร้ายแรงสมมุติว่าผิดเนี่ยผิดวินัยร้ายแรงนะครับ
อ่า อืม
อืม
แล้วก็โทษสูงสุดประหารชีวิตนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสี่เก้านะครับ
โอ้โห
โอ้โห
อืม
ครับผิดวินัยร้ายแรงก็อาจจะโดนพักราชการหยุดปฏิบัติหน้าที่ให้ออกปลดออกอะไรก็ว่ากันไปอันนี้หมายถึงว่าในกรณีแพ้คดีนะศาลตัดสิน
เหรอ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ได้ครับทนายครับเราอยากรู้ว่าฉายาแมวเก้าชีวิตของบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังอยู่ไหม
ครับ
ใช้ครบไปยังคะ
ก็ก็ก็เห็นเห็นรองเต่าแกบอกว่าไปได้แค่เก้าชีวิตเลยที่สิบไม่มีนะเพราะว่าแกเตรียมเขียงกับมีดไว้สับแล้ว
อ่า
อืม
นะครับ
แต่ตอนตอนนี้เขาใช้ไปกี่ชีวิตแล้วฮะ
ใช้ไปเก้าแล้วครับ
อ่
เก้าแล้วฮะ
โอ้โห
าใช
ครับแต่ผม
่
โอ้โห
ว่าชีวิตสุดท้ายเนี่ยบิ๊กโจ๊กค่อนข้างจะเหนื่อยนี่พูดตรงๆเลยนะ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ผมบอกเหนื่อยเลยดูจากการแถลงข่าววันนี้ผมว่าแกดูเสียทรงนะ
อืม
นะ
อืม
อืม
เพราะแกเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆแกควรจะนิ่งนะถามผมส่วนตัวนะแกออกมา
ค่ะ
อืม
โต้เนี่ยมันก็จะดูเหมือนแกแบบเหมือนเหมือนเหมือนดิ้นเหมือนอะไรเงี้ยนะนะครับในฐานะที่ผมอยู่กับโซเชียลนะนะครับ
ใช่ อย่าเอออย่าพี่โจ้บอกว่าอย่าให้ตนแฉบ้างนะเพราะจะตายกันหมดเนี่ยทนายมีความเห็นว่าไงมั้งครับ
อืม
มีความเห็นว่าแกไม่กล้าแฉครับนะนะเอาบอกตรงๆเลยถึงแม้แกจะรู้ว่าใครรับสวยพนันออนไลน์อะไรต่างซึ่งมันเดาไม่ยากหรอกคนที่รับ
อ่า แต่แกพูดมานานแล้วนะ
อ่า
สวยพนันออนไลน์เนี่ยเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม อื
หน่วย
อุ้ย
ม
งานไหนดูแลกันหน่วยงานนั้นเนี่ย
อืม
แต่ผมว่าบิ๊กโจ๊กแกไม่กล้าหรอก
ทนายเดชารู้คนเดียวเปล่าพวกเราไม่เห็น
นะ
ไม่เห็นรู้เลยมีเหรอฮะเนี่
รู้เรื่องเลยค่ะ
รู้ทุกวันเนี่ยเขาต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายจะเปิดได้ไงเว็บพนันออนไลน์
ย เอาเหรอ
นะ
อืมใช
เออ
ผมก็มีพรรคพวกก็เป็นเจ้าของเว็บเขาก็บอกก็ต้องจ่ายเว็บ
่ อ่า
อ่า
เล็กๆเดือนละสามหมื่นหนึ่งแสนสามแสนอะไรจ่ายเหมือนเดิม
อ่าแล้วแล้วทำไม
เอา
ไทยรัฐมันก็รู้กันอยู่
แล้วทำไมบางเว็บโดนจับบางเว็บไม่โดนจับพัฒนายเพราะอะไรฮะ
แต่
เงินถึงไง
ก็ก็โดนจับก็เพราะคุณไม่จ่ายถึงกำหนดแล้วเหมือนชำระค่างวดอ่ะ
อ๋
อืม
โอ้โห
ถึงเวลาต้องจ่ายค่างวดไม่จ่ายก็ต้องยึดรถเนี่ยเหมือนกันเนี่ยนี่ก็จะยึดเว็บนะครับเนี่ย
อ
อืม
เอาอย่างนี้ก็แสดงว่ามีตำรวจทำผิดเยอะเลยสิฮะทนายเดชา
มีเต็มบ้านเต็มเมืองมีอยู่คนเดียวที่บริสุทธิ์คือรูปปั้นหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โอ้
โอ้ทนายพูดมันจังเลยทนายเดชาจุกกู้อ่ะ
อืม อืม
จุกรู
จุกรูจุกรู
เจ้ากโร
ทนายและทนายไม่กลัว
อย่าไปกลัวฟ้องเลยเขาไม่ฟ้องหรอก
และทนายไม่กลัวตำรวจมันเขี้ยวเหรอ
เออ
ไม่กลัว
พูดมันยังเลยอะ
ตำรวจแต่ละคนมันมีแต่แผลทั้งนั้นน่ะเดินมาเนี่ยโอ้โหเลือดไหลซิบๆตรงนั้นน่ะแต่ละคนน่ะเดินกันถลอกปอกเปิกแผลน่ะ
เอา เอางี้ถ้าทนายไม่กลัว
ตำรวจแต่ละคนในประเทศไทยเนี่ยความจริงเนี่ยมีอยู่ครึ่งเดียวเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทนายเดชาเข้าใจได้ว่าทนายเดชาไม่กลัวโดนฟ้องแต่ทางเรากลัวงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> เวลาหมดแล
ครับครับสวัสดีค้รับ
ว
ทนายสวัสดีครับทนายเดชา
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง